อ่ะ Gorya ทำอะไรนะ อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
เดินถอยหลังแล้วก็กระโดดกลับ
อ่าโอเคแล้วไหน front kick คะ ไหน front kick โอ้ แล้วมีท่าอะไรอีกนะที่ไปเรียนมา
Round kick
อ่า round kick and
ไป round kick เตะมาทางนี้
อ่า
back kick เตะมาทางนี้
อ๋อ โอเคเก่งมากเลยแล้วมีท่าใหม่อีกไหมคะ
มีค่ะ
ท่าอะไรอะคะ
ท่านี้ท่ากระโดดท่ากระโดดท่ากระโดด
อ๋อกระโดดเป็นกบอย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวในโชว์โชว์ back kick สวยๆให้โกเกตดูหน่อย
Back kick เหรอ
อืม back kick สวยๆเออ โอ้โห สวยมากเลย
Back kick มันจะเตะสูงเท่านี้ไงแต่ front kick แต่แต่
อ๋อ
round kick มันจะเตะสูงเท่านี้
อ๋อ round kick นี่เตี้ยกว่าใช่ไหมลูก
Round kick เตี้ยกว่า
ค่ะ
back kick
อ๋อ
สูงกว่า
โอเคเก่งมากเลยถ้ามีท่าใหม่มาอัปเดตอโกเกตอีกนะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ